สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับปา BBsmartcar สาขา 3 นะคะ วันนี้ปาจะมานำรถที่คุณภาพเกรดพรีเมียม และที่สำคัญเป็นรถ SUV ที่ตอนนี้เป็นที่นิยมและเป็นที่แพร่หลายมากๆ ท่านใดที่กำลังสนใจมองหารถ SUV บอกได้เลยว่าพลาดได้ เพราะวันนี้ปามีรถดีๆ มานำเสนอก็คือ SUV ตัวรุ่น Toyota FORTUNER 2.4V ปี 2017 ค่ะ บอกได้เลยใครที่พลาดแล้วจะเสียใจแน่นอน เพราะว่าปามีโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอ และที่สำคัญตัวรถนะคะ คุณภาพตัวรถไม่แพ้ป้ายแดงแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าคะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะคะ ตัวหน้ากระจังหน้าของ FORTUNER ตัวนี้นะคะ ก็คือมี3 layer ด้วยกันนะคะ และที่สำคัญเห็นสามเหลี่ยมอย่างนี้เราเรียกว่า Assistive นะคะ ตัวนี้นะคะเพื่อเสริมสร้างอะไรความดุดันที่ไม่เหมือน FORTUNER ตัวปีเก่าๆนะคะ เพราะตัวนี้เป็นตัวโฉมใหม่แล้วนะคะ New FORTUNER ตัวนี้นะคะเพิ่ม super sport เลยนะคะทำให้รู้สึกถึงความสง่างาม แล้วก็เป็นซูเปอร์ทรงพลังพร้อมลุยนะคะ ทุกสถานะและที่สำคัญ ตัวนี้นะคะเป็น 2.4V จะมีความแตกต่างคือจะมีไฟตัดหมอกนะคะ แต่ถ้าเป็น 2.4G นะคะ ก็จะไม่มีไฟตัดหมอกนะ ท่านใดที่สนใจตัวรุ่นนี้ทักมาหาได้เลย คุณลูกค้าคะขอนำเสนอนะคะ ตัวบันไดของตัวรถของ SUV FORTUNER รุ่นนี้นะคะ มีความพิเศษมากสร้างขึ้นมาเพื่อความสะดวกสบายกับคุณลูกค้าที่กำลัง มองหารถ SUV เพราะเป็นทรงพลัง เพราะว่าอะไรเพื่อความสะดวกสบายในการขึ้นลงบันไดขึ้นลงไปนั่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงนะคะ สามารถได้นั่งอย่างสบายและก้าวได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ คุณลูกค้าที่กำลังมองหา SUV นะคะ บอกได้เลยว่าท้ายประตูของ FORTUNER คันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะ เพราะปกติ FORTUNER นะคะ ที่เปิดกันทั่วไปคืออะไรคะ เปิดท้ายแล้วก็ต้องเอามือดัน แต่ตัวนี้นะคะไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนค่ะ เพราะตัวนี้เพิ่มออปชั่นคือเปิดปุ๊บนี่ค่ะ คุณลูกค้าคะไม่ต้องใช้มือดันเลย และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะ ดันขึ้นเองได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญที่ไม่เหมือนตัวอื่นทั่วไปก็คือ การกดปิดค่ะ ปกติถ้าทั่วไปคุณลูกค้าคะเห็นมือไหมต้องเอี้ยวแล้วก็ลงมา แต่ตัวนี้นะคะ มีความพิเศษก็คือกดปุ่มเพียงอันเดียวเท่านั้น นี่กดขึ้นลงโดยอัตโนมัติค่ะ คุณลูกค้าค่ะไม่ต้องเมื่อยแล้วก็ไม่ต้องเหนื่อย และที่สำคัญไม่ว่าเราจะเป็นคนตัวสูง ตัวเตี้ยอย่างพี่ปา ก็สามารถเปิดง่าย ๆ สบายๆ ไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลงนึกถึงรถนึกถึง FORTUNER คันนี้ได้เลยค่ะ คุ้มค่ากับเงินที่เสียแน่นอน บอกได้เลยว่าภายในก็ไม่แพ้กันคุณลูกค้าเห็นเบาะตัวนี้ไหมคะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ แต่ตะเข็บนี่เย็บสีขาวนะจ๊ะทรงหรูสปอร์ตนะจ๊ะผู้ชายจ๊ะใครชอบทักมาได้เลย และที่สำคัญตัวนี้นะจ๊ะ บอกได้เลยเป็นพวงมาลัย multifunction นะจ๊ะ มี 3 ระบบ 3 แถว สามารถกดปุ่มเพิ่มเสียงวิทยุก็ได้ หรือจะรับฟังบลูทูธโทรศัพท์ได้หมดทุกอย่าง คุณลูกค้าที่กำลังสนใจ FORTUNER ตัวนี้บอกได้เลยว่าออปชั่นเด็ดมาก ๆ วันนี้นะคะปาได้นำเสนอรถคุณภาพเกรดพรีเมียมนะคะ ก็คือ SUV Toyota FORTUNER 2.4V นะคะ ท่านใดที่กำลังสนใจรถที่ปา present ไปนะคะ บอกได้เลยว่าพลาดได้แล้ว เพราะว่าเรามีการล็อกสิทธิ์ให้กับคุณลูกค้าที่สนใจรถคันนี้นะคะ เพียง 199 บาท และที่สำคัญของเรานะคะ สามารถที่จะเหลือเงินกลับบ้านก็ได้ และที่สามารถรับทองได้อีกมูลค่ากว่า 50,000 กว่าบาทไปเลย และที่สำคัญทองในมูลค่า 50,000 เนี้ยได้ไปตั้ง 2 บาทเนี่ยคุณลูกค้าคะใครที่กำลังสนใจรถคุณภาพแบบนี้นะ เราแถมอะไรคุณลูกค้าบ้างหนึ่งเรารับประกันหลังการขายเครื่องและเกียร์ให้คุณนาน 1 ปีเต็มๆถ่ายของเหลวให้คุณ 1 ปีเต็มๆและที่เด็ดไปกว่านั้นคือเราแถมขัดเคลือบแก้วมูลค่ากว่า 15,000 บาทแถมให้ ท่านใดที่สนใจรถที่ปากำลังไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่าพลาดได้แล้ว เพราะเรามีโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าในช่วงนี้ เป็นช่วงที่เรากำลังประสบปัญหาช่วงโควิด คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลใจเพราะของเรานะคะ มีส่งรถฟรี และที่สำคัญส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นฟรี เพียงแค่คุณลูกค้าโอนจองเพียง 199 บาทเท่านั้นค่ะ พลาดแล้วจะเสียใจนะจ๊ะ รีบติดต่อมาเลยรีบโอนจองนะจ๊ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ มีอยู่คันเดียวนะจ๊ะ